กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
อันชีวิตของกสิกรนั้น
ต่างยึดถือความขยัน
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับผมก็ได้ลงมาเก็บผักบุ้งเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับถึงแม้ว่าผักบุ้งช่วงนี้จะเป็นเชื้อรานะครับเพราะมากับหน้าฝนนะครับช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนตกนะครับโรคเชื้อราที่มากับน้ำฝนก็จะเริ่มมีผลกระทบกับผักบุ้งของเรานะครับแต่ ยอดผักบุ้งที่เราเก็บมาได้ก็จะเป็นยอดที่ปกตินะครับไม่ได้เป็นเชื้อราเหมือนตรงโคนกอนะครับและนี่ก็เป็นลักษณะของยอดผักบุ้งที่ผมเก็บมาได้นะครับ การรักษาโรคเชื้อรา ผักบุ้งนะครับผมยังไม่มีวิธีรักษานะครับ ซึ่ง ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าผมบ่มียาหรือว่าฮอร์โมนตัวไหนที่จะมาฉีดรักษาป้องกันได้นะครับดังนั้นนะครับผมจะปล่อยทิ้งไว้ต้องใช้ระยะเวลานะครับประมาณเดือนกว่าๆถึง2เดือนนะครับยอดผักบุ้งก็จะกลับมาเป็นสีเขียวปกตินะครับ ครั้นถ้าเราจะรื้อปลูกใหม่นะครับมันก็จะต้องเสียเวลาลูกค้าเราก็จะหายนะครับไหนจะต้องไปหารถไถมาปั่นและเริ่มต้นใหม่นะครับต้องใช้เวลาประมาณอีก 2-3 อาทิตย์นะครับถึงจะมียอดเก็บส่งกับลูกค้านะครับดังนั้นนะครับ ทุกวันนี้ยอดยังปกติอยู่เราก็ไม่ต้องไปกังวลมันนะครับเพราะว่าผักบุ้งนะครับธรรมชาติของผักบุ้ง เป็นพืชน้ำนะครับเป็นพืชน้ำที่ตายยากนะครับผักบุ้งครับ ลองสังเกตดูผักบุ้งที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับตามห้วยหนองคลองบึงหรือตามท้องนานะครับผักบุ้งจะทนมากๆนะครับจะตายยากนะครับเป็นพืชน้ำที่ตายยากนะครับดังนั้นนะครับเราก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวผักบุ้งมันจะฟื้นคืนตัวมันเองนะครับ ดังนั้นนะครับยอดผักบุ้งที่เราเก็บมาทุกวันทุกวันนะครับไม่ได้รับความเสียหายหรือว่าไม่ได้รับผลกระทบจากเชื้อรานะครับเราก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับปล่อยไปก่อนนะครับใช้ระยะเวลาช่วงระยะหนึ่งนะครับผักบุ้งก็จะกลับฟื้นตัว เหมือนสภาพเดิมปกตินะครับ แต่ถ้าอาการมันหนักหรือว่าเอาบ่อยู่แล้วเราค่อยรื้อทำใหม่นะครับดังนั้นนะครับเราปล่อยไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปกังวลนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ